ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยค่ะดิฉันอิสริยากรอินทโชติรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะและอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะเราอยู่กับพลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑ์ทหารและวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องสมรภูมิช่องบกปี 2528 ถึงปี 2530 ไม่ทราบว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะคุณหนุ่มคะ
ครับสวัสดีครับคุณปายครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงเหตุการณ์ตามแนวชายแดนในครั้งนี้มันทำให้ พี่น้องประชาชนหันมาสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การทหารของเราค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณปาย
ใช่ค่ะ
นะผมสังเกตได้จากทั้งเพจของผมทั้งช่อง YouTube เนี่ยก็จะมีท่านใหม่ๆเข้ามาไม่เคยรู้มาก่อนว่าทหารเขาทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ มีความสนใจนะครับก็เพิ่งกลับเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่เป็นเด็กรุ่นใหม่กับท่านสุภาพสตรีนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ไม่ได้สนใจเรื่องสงครามอยู่แล้วล่ะนะครับก็หันมาสนใจเรื่องพวกนี้กันมากแล้วก็มาสอบถามรายละเอียดกับผมก็มีน้องท่านหนึ่งนะครับบอกว่าโอ้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทหารไทยอ่ะเราไม่เคยรบ
อืม
คือเป็นคนไทยนะคือถ้าเป็นเขมรเนี่ยผมจะไม่ว่านะเพราะว่าเขาถูกทางรัฐบาลฮุนเซนเนี่ยกรอกหูอยู่ตลอดเวลาว่าทหารไทยไม่เคยรบนะครับแต่นี่เป็นคนไทยเป็นเด็กรุ่นใหม่
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาบอกว่าทหารไทยเนี่ยรบครั้งสุดท้ายในสงครามเวียดนามนะครับ
อ
สงครามืเวียดนามเนี่ยคือปี
ม
2511 12 13 นะฮะแล้วเราถอนกลับมาประมาณปี 2514 หรือ 2515 นี่แหละ
ค่ะ
นะครับเราถอนกำลังกลับมา ซึ่งถ้าจะเทียบเวลาแล้วเนี่ยโอ้โหมัน50กว่าปีมาเลยนะเขาบอกว่านั่นแหละคือสงครามครั้งสุดท้ายที่เหลือก็จะเป็นการรบตามแนวชายแดนเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้คือที่น้องเยาวชนเขาทักผมมา
ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่นะหลังจากสงครามเวียดนามเนี่ย
อืม
เรายังมีสงครามอีกตลอดนะครับ ซึ่งก็พยายามอธิบายให้เขาฟัง ก็คือในช่วง หลังจากเวียดนามเนี่ยล่มสลายปี 2518 แล้วเนี่ย พรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยก็เติบโตนะครับเจริญเพราะว่าคอมมิวนิสต์ยึดเวียดนามใต้ได้ใช่ไหมครับกลายเป็นเวียดนามเขมรแดงซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ยึดกัมพูชาได้ลาวฝ่ายซ้ายซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ยึดลาวได้นะครับเอาชนะลาวฝ่ายขวาได้3ประเทศอินโดจีนกลายเป็นคอมมิวนิสต์หมด
ค่ะ
แล้วประเทศไทยเราเนี่ยจะเหลือเหรอนะครับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่อยู่ข้างในประเทศเราเนี่ยก็เบ่งบานออกมานะครับแถวนาแกภูพานแถวบ้านผมที่พิษณุโลกที่ภูหินล่องกล้าเขาค้อ
อืม ค่ะ
ภาคใต้เขาช่องช้างต่างๆเนี่ยสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชเนี่ยกลายเป็นพื้นที่สีแดงหมดเลยครับคุณปายครับ
อืม
ฉะนั้นตอนนี้มันก็เกิดการสู้รบ ภายในประเทศยืดเยื้อมาจนกระทั่งพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยนะครับซึ่งณเวลานั้นเนี่ย ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบกท่านก็ได้ประกาศนโยบาย 66/23 23 ตัวหลังนี้ก็คือปี 2523 นะครับซึ่งก็คือเปิดโอกาสให้ ผู้ที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเนี่ยหันกลับเข้ามานะครับกลับเข้ามาร่วมกันพัฒนาชาติไทยสว่างอาวุธซะเลิกรบกันโหรบกันมาตั้งนานแล้วอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เขาค้อหินล่องกล้าภูพานบ้านกกกอกกตูมเนี่ยของลุงพลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็กลับมาเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความสงบสุขเราก็เลยนะครับสามารถเอาชนะพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้
อ
นะครับด้วยศาสตร์ของพระราชาของในหลวงรัชกาลที่
ืม
9 ที่ต้องการพัฒนาความอยู่ดีกินดีนะครับนำความเจริญเข้าไปพอจบปี 2523 2524 เนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการวางอาวุธของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยบ้านเมืองเราก็เริ่มสงบนะครับแต่เผอิญนะฮะในประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเวียดนามกับกัมพูชาจริงๆแล้วเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันนะเขมรแดงก็เป็นคอมมิวนิสต์นะครับสามารถเอาชนะยึดครองกัมพูชาได้แต่เขมรแดงเนี่ยก็โหดเหี้ยมแหละฆ่าล้างเผ่าพันธุ์รวมทั้งเกะกะละลานไปเรื่อยนะครับเข้าไปลุกล้ำเขตแดนในเวียดนามบ้างลุกล้ำมาในเขตบ้านเราบ้างนะครับปี
ค่ะ
23เนี่ยผมจำได้เลยผมเรียนอยู่มัธยมปลายทหารเขมรแดงลุกล้ำเข้ามานะครับเข้ามาในประมาณแถวแถวพวกอรัญญประเทศอะไรต่างๆเนี่ยแถวตาพระยาเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีทหารไทยเสียชีวิต จนกระทั่ง เวียดนามกับกัมพูชาเนี่ยแตกคอกันสองคอมมิวนิสต์แตกคอกันนะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขาเป็นคอมมิวนิสต์สายสหภาพโซเวียตหรือสายรัสเซีย
ค่ะ
ส่วนเขมรแดงเนี่ยเขาเป็นจีนนะครับ จากนั้นจีนกับรัสเซียก็ไม่ค่อยถูกกันนะครับมีปัญหากันเรื่องแนวชายแดนแล้วก็ต่างคนต่างเป็นพี่เบิ้ม
อืม
ของค่ายคอมมิวนิสต์เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ทำนองนั้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อพี่เบิ้มทะเลาะกันเขมรแดงกับเวียดนามก็ทะเลาะกันไปด้วยนะครับเวียดนามก็เลยส่งกำลัง เข้ามายึดครองกัมพูชาขับไล่รัฐบาลเขมรแดงเนี่ยเขมรแดงซึ่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเป็นล้านเนี่ยนะครับก็ถูกกองทัพเวียดนามยึดกรุงพนมเปญได้ภายในเวลาเดือนกว่าๆเองนะครับคือแสดงให้เห็นเลยว่าเขมรแดงเนี่ยหรือว่าเขมรเนี่ยนะครับยังไงยังไงเนี่ยก็แพ้มาตลอดนะครับถูกเวียดนามเขาลุกเข้ามาก็สู้ไม่ได้นะครับแค่เดือนกว่าๆเวียดนามยึดกรุงพนมเปญได้เขมรแดงก็หนีตอนนั้นเขมรเนี่ยก็แตกกันอยู่แล้วล่ะข้างในเนี่ยนะครับเขมรแดงยึดอำนาจได้ก็จริงสมัยก่อนเนี่ย
อืม อืม
แต่ว่าก็ยังมีเขมรดั้งเดิมที่เรียกกันว่าเขมรเสรี ก็คือเขมรที่ยังเป็นประชาธิปไตยนะครับนำโดยนายซอนซาน นะครับก็ยังจับอาวุธขึ้นสู้อยู่เป็นสงครามกลางเมืองและอีกกลุ่มหนึ่งคือเขมรของเจ้านโรดมศรีหนุ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเขมรอีกกลุ่มหนึ่งก็รวมกัน3ฝ่ายคือเดิมเนี่ยทะเลาะกัน3ฝ่ายเนี่ยนะครับเขมรเจ้าเขมรแดงเขมรเสรีเนี่ยพอเวียดนามรุกเข้ามาก็สงบศึกคราวจับมือกันสู้กับเวียดนามก่อนนะครับเขมร3ฝ่ายนี้ก็หนีมาอยู่ฝั่งไทย มาอิงอยู่ตามแนวชายแดนไทยแล้วนี่แหละครับ
ค่ะ
แถวช่องบกนะครับยาวไปจนถึงช่องโอบกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่เป็นสมรภูมิในปัจจุบันนี่แหละนะครับก็ พวกนี้ก็หนีเข้ามา ลงมาจนถึงบ้านชำรากที่จังหวัดตราดเลย
อืม
คือเขมรแดงเนี่ยกับเขมรเจ้ากับเขมรเสรีเนี่ยใช้ยุทธวิธีคือ เอาหลังอิงบ้านเราไว้นะครับเข้ามาตั้งฐานอยู่ตามเขาตามเนินต่างๆคราวนี้เวียดนามเนี่ย ก็เข้าตีเพื่อที่จะทำลาย ปรากฏว่าพวกนี้พอถูกเวียดนามเข้าตีก็หนีเข้ามาอยู่ในเขตไทย นะครับ
ค่ะ
พอเวียดนามล่าถอยไปก็กลับเข้าไปใหม่ กลับเข้าไปในกัมพูชาใหม่แล้วก็ไปตีเวียดนามเวียดนามก็เห็นว่าแบบโอ้แบบนี้ก็ไม่ไหวนะใช่ไหมครับเองเนี่ยเอาประเทศไทยมาเป็นหลังพิงก็เลยตัดสินใจรุกเข้ามาในประเทศไทยครับเพื่อที่จะได้กวาดล้างพวกเขมรแดงที่เขมรเจ้าเขมรเสรีเนี่ยที่มาเกาะอยู่ตามแนวชายแดนไทยก็จำเป็นต้องรุกเข้ามาแล้วตีตลบกลับไปนะครับเพื่อจะทำลายเขมรที่อยู่ในตามแนวชายแดนอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเขมรเนี่ยนะครับตั้งแต่รบกับเวียดนามมาเนี่ยก็สู้ไม่ได้ปราบแถวชายแดนเนี่ยก็สู้ไม่ได้อีกนะครับใครที่บอกว่าเขมรรบเก่งรบเก่งเนี่ยนะครับประวัติศาสตร์เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับสู้ไม่ได้หนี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 เข้ามาในเขตไทยแถวอำเภอน้ำยืนเนี่ยเขมรหนีเข้ามาลึกมากเลยนะครับแถวแถวบ้านแค่ดอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไล่ยาวลงไปเลยเขมรแดงหนีเข้ามาเยอะมาก เวียดนามก็เลยยึด ตามแนวชายแดน คือไม่ให้กลับเข้าไปละ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเนิน500เนิน382เนิน408พวกเนี้ย ก็จะเป็นเนินที่มันอยู่ในเขตไทยนะลึกเข้ามาเป็นกิโลเลยเพียงแต่ว่าเขมรแดงอ่ะมันชอบมาอิงอยู่
อืม
เวียดนามก็เลยตัดสินใจยึดเนินพวกนี้ซะเลยครับ เพื่อที่เขมรแดงมันจะได้ไม่กลับเข้าไปแล้วก็สร้างป้อมปราการขุดบังเกอร์แล้วก็ ป้องกันไม่ให้เขมรแดงเนี่ย ถอยกลับเข้าไปในเขมรใหม่ เขมรพวกนี้ก็สลายตัวนะครับไปอยู่ศูนย์อพยพก็หนีก็เจอกระเจิงพ่ายแพ้
อืม
คราวนี้ดินแดนที่เวียดนามมายึดอยู่เนี่ยมันเป็นดินแดนไทยไงครับคุณปายครับ
ค่ะ
มันเป็นดินแดนที่อยู่ลึกเข้ามาเป็นกิโลเลย
อืม
นะครับท่านแม่ทัพภาคที่2ในสมัยนั้นนะ
ค่ะ
ปี 2930เนี่ยก็คือท่านพลโทอิสรพงษ์หนุนภักดีนะครับยศสุดท้ายท่านเป็นพลเอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านก็เป็นคุณพ่อ ของอดีตท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับพระออฟเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านทรงวิทย์หนุนภักดีนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าทั้งพ่อและลูกเนี่ยก็สืบสายเลือดของนักรบมาทั้งสองท่านเลยนะครับ
จริงค่ะ
เพราะว่ามีบทบาทในการรบโดยเฉพาะในพื้นที่กับแนวชายแดนที่เดียวกันเลยกับคุณพ่อท่านนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยท่านอิสรพงษ์หนุนภักดีเนี่ยท่านก็มีนโยบายว่าเฮ้ยนี่มันดินแดนไทยนะครับอันนี้ผมก็ไปสัมภาษณ์ทหารที่รบอยู่ในช่วงนั้นนะ อย่างเช่นท่านพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุล
ค่ะ
นะครับท่านเป็นอดีตรองแม่ทัพภาค2แต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยท่านเป็นหัวหน้ากองทหารพรานของกองทัพภาคที่2ท่านเป็นพันเอกนะครับ
ค่ะ
ท่านก็ได้รับคำสั่งจากท่านพลโทอิสรพงษ์เนี่ยท่านบอกว่ามันดินแดนไทยนะ เรายอมไม่ได้ที่จะให้เข้ามายึดแล้วมันเข้ามาเป็นกิโลอ่ะนะครับถ้าเกิดช่วงก่อนที่จะปะทะกันในครั้งนี้เนี่ยล่าสุดปี68เนี่ยถ้าใครเคยไปเที่ยวช่องบก เราจะเคยขึ้นไปบนเนิน500ตอนนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับแต่ปัจจุบันขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ ตรงจุดชมวิวเนี่ย มันจะเป็นเรียกว่าเป็นจุดที่ไทยชัยชนะนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะยึดพื้นที่เหล่านี้ได้ มันลึกเข้ามานะครับลึกเข้ามาเยอะมาก ทางทหารไทยเรากองทัพภาคที่2กองกำลังสุรานารีก็เลยเปิดยุทธการนะครับ ตั้งแต่ปี28เราเรียกกันว่ายุทธการ D1 นะครับตัว D นะครับ D Dog สุนัขเนี่ย
ค่ะ
D1 เริ่มส่งทหารเข้าไปแต่เวียดนามเนี่ยเขาอยู่บนเนินสูงเหมือนกับที่รบที่ตาควายงวดนี้นะครับที่อยู่บน350เนี่ยนะครับที่เขมรเข้ามายึดพื้นที่สูงคมหรือว่าที่ช่องอานม้าพวกเนิน677อะไรพวกนี้นะครับมันเป็นพื้นที่สูงฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ยที่ทหารไทยขึ้นไปเนี่ยก็เหมือนกับปัจจุบันนะครับเขาก็ยันลงมานะครับไม่ให้เราขึ้น ก็เป็นสงครามใหญ่เลยตั้งแต่ยุทธการ D1 D2 D3 D4 ไปจนถึง
อืม
D9 มีทั้งเครื่องบิน F5 สมัยปัจจุบันนี้ใช้ F16 กับ Gripen นะฮะ
ค่ะ
ในสมัยนั้นใช้เครื่องบิน F5 นะครับแล้วก็จะมีเครื่องบิน OV-10 ซึ่งเป็นเครื่องบินใบพัดที่เขาเรียกว่าหางบ่วงนะครับเป็นเครื่องบิน2หางนะครับก็เอามาทิ้งระเบิดแล้วยังมี
ค่ะ
A37 Dragonfly อีกนะครับเป็นเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดเป็นเครื่องบินไอพ่นทิ้งระเบิดนั่งเคียงคู่กันนักบินไม่ได้นั่งเรียงนะไม่ได้นั่งเรียงเป็นแถวตอนนั่งเคียงคู่นั่งไหลชนไหลกันนะครับก็เอาไปทิ้งระเบิดใส่นะครับแล้วก็ถูกยิงตกเลยนะ
อ
ครับแสืดงว่ามันเป็นสงครามใหญ่ไงนะครับแล้วหน่วยปืนใหญ่ของเราเนี่ยก็เข้าไปประจำการนะอยู่แถวน้ำยืนเนี่ย
ม
นะครับยิงถล่มกันเรียกว่าตั้งแต่ปี28 29เขาบอกว่ายิงกันนี่อย่างชนิดที่เรียกว่าไก่ ชาวบ้านเนี่ยไม่ไข่เลยนะมันตกใจเสียงปืนใหญ่ไงนะครับเพราะยิงกันทั้งวันทั้งคืนยิงกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยไก่มันตกใจมันไม่ยอมออกไข่เลยนะครับช่วงนั้น
อืม
ก็คือมันรบกันรุนแรงมาก จนกระทั่งปี30เนี่ยก็ยังตีไม่ได้นะครับ ท่านพลโทอิสรพงษ์หนุนภักดีก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ละก็เลย เปลี่ยนยุทธการใหม่ ใช้ชื่อว่ายุทธการเผด็จศึก
ค่ะ อืม
นะครับจาก D1 ถึง D9 ยังไม่ประสบความสำเร็จ ไพร่พลทหารที่เข้าไปร่วมรบเนี่ยทั้งทหารพรานทัพภาค2ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยตชด.หน่วยทหารหลักของกองทัพภาคที่2เนี่ยไม่ว่าจะเป็นร6ร16นะครับร23ร3โอ้ขึ้นไปกันเยอะมากเลยนะครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จก็เลยประกาศเลย ว่าเราจะใช้ยุทธการเผด็จศึก ก็ให้ท่านพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุลเนี่ย ไปลองคิดหามาวิธีที่จะเอาชนะเนี่ยรบมา2ปีแล้วนะ28
อืม
29เนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับท่านพลตรีประจักษ์ท่านก็เป็นนักรบที่เคยไปรบในลาวในเวียดนามมาท่านเป็นวีรบุรุษ6สมรภูมินะครับ ท่านก็ศึกษาดูแล้วท่านก็บอกว่าเวียดนามเนี่ยมันใช้ยุทธวิธีแบบ ยึดที่มั่น ในสมัยก่อนที่ท่านไปรบเนี่ยที่ท่านรบในลาวนะครับในสงครามลาวปี 2512-13 เนี่ยตัวท่านพลตรีประจักษ์เนี่ยไปยึดที่มั่นสลับกันนะตอนนั้นท่านไปยึดเนินนะที่เรียกว่าบ้านนา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถูกเวียดนามขึ้นเข้าตีแต่คราวนี้เวียดนามมันยึดเนิน และเราเข้าตีเปลี่ยนกันนะครับท่านก็เลยนึกว่าเอ๊ะแล้วตอนนั้นเวียดนามมันเข้าตีท่านเนี่ยมันทำยังไงนะครับที่มันโหโหมเข้าตีเนี่ยปรากฏว่าเวียดนามเนี่ยเขาใช้ยุทธวิธีกองโจร
อืม อืม ค่ะ
สงครามกองโจรคือล้อมเราแล้วเนี่ยเขาจะส่งเป็นชุดเล็กๆตัดกำลังเราเวลาเราหิวน้ำอยู่บนเนินนะครับจะไปหาน้ำกินก็ลำบากมันต้องลงไปข้างล่างเวลาเราลงไปเอาน้ำก็โดนซุ่มโจมตีเสบียงจากข้างล่างนะครับจากหน่วยที่อยู่ข้างล่างจะเอาขึ้นมาส่งให้ก็ถูกโจมตีเฮลิคอปเตอร์มาก็ถูกยิงอย่างเงี้ยนะครับท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยการจะยึดช่องบกเนี่ยเราต้องเอาหนามยอกต่อหนามบ่งเหมือนกับที่เขาเคยทำกับเรา
ค่ะ
ก็คือเมื่อมันยึด500เนิน408เนิน382อะไรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องจัดเป็นชุดเล็ก ท่านพลตรีประจักษ์ก็เลยจัดกำลังพลเป็นชุดเล็ก12นายนะครับ
อืม
เอาไปแทรกซึมด้านหลังแนวนะครับมันจะลงมากินน้ำก็ซุ่มโจมตีไอชุดที่จะส่งเสบียงขึ้นไปให้ข้างบนเราก็ซุ่มโจมตีนะครับ ทำงานหลังแนว แทรกซึมเข้าไปนะครับเป็นชุดเล็ก12นายโอ้โหตั้ง 30-40 ชุดนะไม่ใช่ชุดเดียวนะครับ12คน12คน12คนกระจายไปทั่วเลยนะครับเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
เมื่อถูก การทำลายแนวหลัก นะครับน้ำไม่มีอาหารไม่มี ลูกกระสุนปืนนะครับที่ข้างล่างเนี่ยที่อยู่ฝั่งเขมรเนี่ย ทหารเวียดนามก็จะลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์มาเพราะมันยิ่งรบมันยิงกันทั้งวันทั้งคืนใช่ไหมกระสุนมันก็หมดลูกระเบิดขว้างมันก็หมดไอ้พวกนี้ก็จะต้องมาเติมอาวุธเติมอาหาร ปรากฏว่ามันเข้ามาเติมเมื่อไหร่มันก็โดนไอ้ชุดเล็กของท่านพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุลเนี่ย ยิงทำลายซุ่มโจมตีนะครับแหล่งน้ำก็พอลงจะไปเอาน้ำก็โดนเราซุ่มโจมตีไอ้ข้างบนที่อยู่บนเนินก็เริ่มอ่อนแออ่อนแรงลงเหมือนกับที่เนิน350กับปราสาทตาควายงวดนี้ไงครับที่เราก็ทราบกันดีว่าเมื่อคุณยึดอยู่ข้างบนเนี่ยยึดไปเถอะถ้าเราตัดได้นะครับของเราเนี่ยใช้เครื่องบิน
อืม
F-16 ทั้งปืนใหญ่ทั้งยิงสกัดทางขึ้นหมดยังไงไอ้ข้างบนเนี่ยมันอดแน่นอนใช่ไหมครับมันจะอยู่แบบภูมิประเทศแข็งแรงดัดแปลงยังไงก็ตามไม่มีน้ำกิน นะครับจะไปเลียใบไม้กินอย่างท่านพลตรีประจักษ์พูดก็มันก็ไม่ไหวนะครับ3วันนี้คนอดน้ำนี่ไม่ไหวแล้ว
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยเราในยุคนั้นก็ใช้วิธีนี้นะครับ พอสกัดจนกระทั่งไอ้พวกที่อยู่บนเนินเนี่ยมันไม่มีกินแล้วทหารเวียดนามอยู่บนนั้น ท่านพลตรีประจักษ์เนี่ยท่านก็รับคำสั่งจากท่านพลโทอิสรพงษ์นุนภักดีว่า ไอ้เนินต่างๆของเราเนี่ยที่อยู่มันคาบอยู่กับเนิน500ที่เวียดนามยึดอยู่ไอ้เนิน382เนิน408เนี่ย เราจะมีเนินรอบๆนะครับพอเรายึดได้เนี่ยวิธีการคือให้เอารถถังขึ้นไปบนเนิน
อืม
ที่เรายึดได้เนี่ยนะครับและเอารถถังเนี่ยเป็นป้อมปืนเคลื่อนที่ยิงใส่เนิน500เนิน382เนิน408ที่เวียดนามอยู่นะครับรถถังที่ขึ้นไปทำการยิงในครั้งนี้คือรถถัง M41 ซึ่งในครั้งนี้ที่รบล่าสุดเนี่ยครับคุณปายครับ
ค่ะ
M41 เนี่ยที่หลายคนนำมาพูดว่าเป็นคุณปู่อ่ะอายุ60กว่ายังเอาออกมาใช้อ่ะ
อ
นี่แหละคืรับก็คือไอ้รถถังรุ่นนี้เมื่อปี30เนี่ย
ม
มันได้ถูกออกไปใช้ทำการรบเพื่อแย่งชิงช่องบกมาแล้ว
อืม
นะครับ พอยิงเนี่ยก็เอารถถังขึ้นไปอยู่บนเนินแล้วปืนใหญ่รถถังเนี่ย76มิลลิเมตรนะครับมันไม่ถึงขนาดปัจจุบัน125 105แต่แค่76เนี่ยมันโอ้โหปืนใหญ่มันยิงตรงนะครับ
ค่ะ
มันยิงจากยอดเนินนี้ไปอีกยอดเนินนึงอ่ะคือมันยิงแวบมันถึงนู่นแล้วนะครับไม่ต้องหลบนะครับคือได้ยินเสียงออกปากกระบอกมันก็ถึงเป้าหมายแล้วฉะนั้นเนี่ย
อืม
คุณปู่ M41 ของเราเนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็นฐานยิงเคลื่อนที่ ที่มีขีดความสามารถทำให้เรายึดเนิน500ยึดเนินต่างๆที่ทหารเวียดนามเนี่ยเขายึดอยู่ได้ประสบความสำเร็จนะครับคือไม่ได้ยิงนัดสองนัดนะ
ค่ะ
ว่ากันเป็นร้อยๆนัดเลยนะครับขึ้นไปถึงปุ๊บยิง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 เวียดนามเจอเข้าไปแบบนี้นะครับมันก็คงเหมือนเขมรที่เจอคราวนี้นะครับที่เราเอาคุณปู่ M41 เนี่ยขึ้นไปทำเป็นฐานยิงนะครับไปอยู่บนยอดเนินนะครับแล้วก็ยิงใส่ยิงใส่เนี่ยยังไงก็ไม่รอดครับเพราะว่ามันเหมือนกับจ่อยิงนะครับเอารถถังไปจ่อยิงจ่อยิงเนี่ยบังเกอร์แน่นขนาดไหนมันโดนเข้าไปมันก็ยุบนะครับดังนั้นเนี่ยในที่สุดนะครับเราก็สามารถยึดเนินต่างๆที่เวียดนามเนี่ย
ค่ะ อืม
ยึดได้นะครับในปี 2530 เปิดปฏิบัติการยุทธการเผด็จศึกในวันสงกรานต์นะครับ
อืม
สงกรานต์ปี
ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเลยใช่ไหมคะ
30นะฮะเขาเรียกว่าสงกรานต์เลือด ใช่ครับเรื่องงามยามดีเขาเรียกกันสงกรานต์เลือดนะครับก็คือยิงผมกันแหลกลานเลย แล้วก็ประมาณปลายเดือนเนี่ยก็สามารถยึดเนินได้เวียดนามสู้ไม่ไหวครับหนีครับหนีเพราะว่ามันทั้งอดอยากทั้งถูกปืนใหญ่ทั้งถูกเครื่องบินถล่ม
อืม
ในที่สุดเราก็ยึดเนินต่างๆกลับมาได้นะครับแล้ววีรกรรมเหล่านี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าชาติไทยเราเนี่ย เป็นชาตินักรบครับคุณปายครับ
จริงค่ะคุณหนุ่มค่ะ
ไอ้คำที่พูดว่าทหารไทยไม่เคยรบเนี่ยมันไม่มีหรอกนะครับเรารบมาตลอดนะครับปี30เนี่ย30กว่าปีหลายคนที่รบช่องบกณปัจจุบันเนี่ยตอนนั้นอายุ20เนี่ยตอนนี้ยัง50กว่าเลยนะใช่ไหมครับเพราะสมัยนั้นยังเป็นนายสิบจบใหม่นี่
ค่ะ ค่ะ
แม้ปัจจุบันเนี่ยยังมีอายุ58 59ยังสามารถใช้ประสบการณ์ในครั้งนั้นมาทำการรบในครั้งนี้ด้วยทหารพรานหลายคนรบตอนนั้นก็ยังรบตอนนี้อยู่นะครับ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าชาติไทยเราเป็นชาตินักรบมาตั้งแต่อดีตครับคุณปายครับ
จริงค่ะคุณหนุ่มค่ะ
ความกล้าหาญของบรรพชนไทยเนี่ยมันจะได้ถูกจารึกไว้เหมือนที่มีนักรบท่านหนึ่งพูดไว้นะครับคุณปายท่านบอกว่าในทุกสมรภูมิผู้ที่สละชีพเพื่อชาติจะได้กลายเป็นบรรพบุรุษให้ลูกหลานได้กราบไหว้ ส่วนผู้ที่รอด จะได้กลายเป็นวีรบุรุษ เล่าเรื่องราวความกล้าหาญเหล่านั้นสืบทอดให้ลูกหลานได้รับทราบและจดจำไว้ครับนี่คือเรื่องราวของวีรบุรุษนักรบไทยครับผมครับ
พอคุณหนุ่มพูดประโยคนี้เสร็จนะคะคือขนลุกเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงทุกประโยคเลยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เราก็กราบไหว้บรรพบุรุษที่ปกป้องชายแดนปกป้องอธิปไตยของประเทศเราให้คงไว้ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณพลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑสถานที่มาให้ความรู้ข้อมูลในเรื่องของสมรภูมิช่องบกกับเราในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับคุณปายครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการเพื่อสังคมไทยค่ะถ้าหากคุณผู้ฟังทุกท่านต้องการฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง Rtarf Podcast ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันอิสริยากรอินทโชติและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอ ประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญสู่เส้นทางทหารอาชีพ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
ดังแสงทองส่องกลางใจไทยทั่วลา คือแม่ฟ้าสง่าแคว้นแดนสยาม พระบุญญาแผ่คุ้มไทยทั่วเขตคามดุจแสงงามแห่งราชวงศ์พงจักรี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินถิ่นไทยทั้งปวงจากแดนสวงผู้เป็นศรีกิติยากร งามจริยวัตรขัตติย มานกษัตริย์ คู่บุญฉัตรพ่อภูมิพลสกลแส่สอง รักป่าดินน้ำล้ำค่าสินแผ่นดินทองโลกยกย่องเถิดพระบารมีศรีพัไทย ถวายบังคมก้มกราบพระบาทแม่ ด้วยรัก เธอแด่แม่นั้นไม่หวั่นไหว น้อมส่งเสด็จคืนสู่ฟ้า สวรรคาลัยถ้าสถิตใน ดวงใจมั่นนิรันดร